กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องกับผมพ่อกับเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผม มื้อนี้บรรยากาศดีๆหลังจากฝนตกเช้าแล้วใหม่ๆนะครับผม ก็พาพี่น้องพาทีมงานสายเซิงเฮาออกหมายนำกันนะครับ บรรยากาศดีๆพี่น้องฝนตกเช้าใหม่ๆนะครับแดดแอมแซม เดี๋ยวเฮามาพบกับอาจารย์และทุกๆท่านนะครับ อาจารย์ทะเลกับอาจารย์แว่นะครับผมอู้ว่ามันสิไม่ฉีดยาขยาครับ
ได้
ฉีดยาขยามันบ่ครับ
มาที่ได้
อาจารย์ทำไมกับอาจารย์เจมส์นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์เจมส์เจเอ็มนกเขาใหญ่นะครับผม อาจารย์ทองจันทร์นะครับผม
ผมเบิ่งเสือแน่นี่
อาจารย์ทองจันทร์สายเซิง
ใช้เครื่องกันแล้วครับถ้าบอกท่านนี่
เปล่าแห้งไร
ทำไมกับอาจารย์สายนะครับผมฟังทางคุณนะครับผม โอ้ย
กลับมอบครับ
กำลังตื่นนอน
ทีเด็ดทีเด็ด
บอกเด็กตัวไหนล่ะมื้อนี้
อาจารย์ทำไมกับอาจารย์เอ็ดล่ะครับผม
สวัสดีครับ
มากับไผมื้อนี้ไหม
มากับนมยานครับนมยานครับสายหมานครับ
เอ้ ย เกินไปแล้วนะ
ท่านต่อไปแล้วคุณบ่อเซียนแล้วครับผม
ครับผม
ของแท้มาเด้มื้อนี้ของ
โอ้ยของแท้มาแล้วหอมร่วมมาแล้วนะครับ
หอมร่วม
เอ้ย
เพิ่นว่าจังได๋ฮู้บ่ว่าถ้าอยากได้คลิปไปตั้งกล้องมันเพิ่นว่าเอ
โอ้ยโซ่อยากโชว์คลิปหอมร่วมอาจารย์ทำไปกับอาจารย์เตี้ยแล้วครับผมแล้ว
้ย มันก็เกินไป
โอ้ยจะได้กินนะ
เต็มรถเอเล่นะครับผมมื้อนี้
เกินไป
หอมร่วมออกซึก
หอมร่วมออกศึกเลยในรอบปีบ่ <laughs> ในรอบปีก็แล้วจะออกศึก
ยาโสเจ้าโสจังหวัด
4 เดือน
เดี๋ยวเจอบ่หัว
เจ้ามาบ่ยา
ไม่อยู่แถวนี้
สุดยอดนะครับผม
ยาทำเอง
อยู่ทางไหนบ่
ฟังรหัสมึงสิล่ะจะมีนกห้องบ่ท่านนี่
บินเขาก็ไอ้ล่างตัวนึง
หกเทละสิบ
มีเนาะลูกคันบ่
โอ้ย
บรรยากาศสุดยอดนะครับผม
แดดแอมแซมนะครับผม
เป็นไงอาจารย์ติดกินอยู่บ่ ถือกินอยู่อู้พอดี
ขันเจ้าบิน
เหียกอยู่พุ่น นั่นนี่นะ
มันสิไปตุ่มไปหก
ต้นของกูต้นของกูอยู่พุ่น
โอ้ยมันหกเลยคันแท้ก็ได้
ยับไปอีกบ่ ยับไปพุ่นอีกบ่
มาหอดมาแล้วนะครับ
ยับไปหาหมองเป็นแปลน
เขาครบ
ไปกว้างๆให้มัน
กันสุขูทุกคนแล้ว
โอเคนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผมอาจารย์ว่าจะยับไปอีกนะครับหมองนี้มัน
ก็จะบ่ได้แนะนำ
หกคนนะ
ครับผม
หยาดงูกินนกคนนะ
พระเอกนี่เลย
โอเคครับผมเดี๋ยวขยับขยันไปอีกหมองนึงนะครับผม
พระเอกสองหัน
ประสบอุบัติเหตุนะครับผมนกอาจารย์ทองจันทร์
เอาครับผม
ถือม้ากัดนะครับผม
บ่อยากบอกร้านครับผมมัน
ลักแหลกแหกม้านะครับ <laughs> นกฝึกนะครับนกฝึก ออกป่าเทื่อแรกก็ โดนเลยครับ
ขันพร้อมหน้าออกมาเทเลยต้องใส่บ่วงมัน
พากันเรียนในเรียน
ขนาดวันนี้ลง
ตัวแรกมันแล่นไปนี่ผ่านไปนี่มันบ่เฮาซาเนาะมันฝ่าวแฮงนะ
ไปกับบักเตี้ยแล้ว
ตัวนี้มันแล่นมาซาที่บัดนี้
เตี้ยนกมานกมึงใส่เพิ่นยืนทะเลใส่ใส่นี่หามเลย
ตัวแรกก็ข่อยไล่อีกตัวสองไล่ แล่นน้ำก้นหมาบาดนี่ตัวสองน่ะ
สวบนกเหมือนแค่นี้สิแลนมาเนาะ
ไปน้ำทางเลย
ที่
บ่คัน อุ้ยไล่อยู่บักไก่หนึ่งไล่ไปมันไปหอดมันสวบของเขา
ว่ามันแล่นคือนกเลยแต่นกบินขึ้นมันก็สวบ
พอไปหอดวินปับมันก็
สวบก็แล่นไปเลย
หอดมันพอดีมันโผลปับ
มันก็แยกคนดีเลยบ่ส่วนเนาะ
น่าจะแล่นไปหาบักหอมรวมเนาะ
เนาะ คนไล่ปานนั้นแทนที่สิตื่นนี้คนยังมีจังหวะสวบอยู่เว้ย
โว้ย มันบ่ขาดปานนั้น
เจ๊เตกับบัวนะครับผมของเล่น
ครับขนาดแต่แล้วนี่ ลงมาเฮาไปเจิดมันยังเจิดขึ้นเด้มันบ่ไปหอดดอกเลย แม่นบ่ครับอาจารย์
ไปไป
อาจารย์
โอ้ยนี่แล่นตามต่อครับนี่ ย้อนมานี่เฮ็ดนี่บ่ผ่านเด้ครับนี่
หน้าแข้งแตกก็มีนะครับ
อยู่ขนาดอยู่
ไปหยิบไปหยิบ
โอ้ย
ใกล้หมาครับผมยังบ่ได้เห็นอัน
เข็ม
โอ้บ่ไรจังได๋นี่จนตำต่อจนสิตายเลยนี่ครับนี่
ผ่านครับบ่ผ่าน
เอาแขนมานี่มีอยู่เข้ามาหยิบ
แม่นดอก
เงี้ยครับ
ยิบเลยแข้งยิบเลยแข้งเอาเข็มเข็มยิบบนลูกงัวมีอยู่
เห็น มาเห็นแต่จานทองจานโฮโฮสะดุ้งคุณไปพุกพักพุกพักบ่นี่
เอาปลายมีดหรือเปล่าวะ
อีหยังแท่งบ่
ปลายมีดแทงแล้วก็เข็มหอย
โอเคครับผมอาจารย์จะเสียใจ
บ่ผ่านเลย รักแรกบ่ผ่านเลย
โอเคครับใหญ่ไม้ครับใหญ่ไม้ไม้นี่บ่พลาดแล้วครับ
โอ้ยขนาดมีบูท
มาหอดไม้ที่สองแล้วนะครับผม ส่วนอาจารย์ทองจันทร์ครับอาจารย์เจม กลับเมื่อเอานกตัวใหม่นะครับ ตัวแรกเดไปแล้วนะครับ เบิ่ง ไม้สองนะครับผม ที่มีนกบ่ เพราะมันนาว่าจะให้มีหมาคือไม้บางหันนะครับ ที่หมาคือไม้บางหันดากเงืองนะครับหน้าแข้งแตกก็มีนะครับ อาจารย์เอสสมแบแล่นตำตอหน้าแข้งจุดแตกนะครับไล่หมา ป่านยังบวิดอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมไม้ที่สอง จะเป็นแนวไหน เวลากินข้าวแล้วครับผมอาจารย์มากินข้าวกันครับผมอาจารย์
เอาเกรงใจท่านครับ
กินข้าวกับยังล่ะ
หลับกระแตครับ
โอ้คือเด็กกระแต
แต่แจ้งถือบ่วงมัน
ว่าไผสิเขา
กระแตถึงบ่วงนกบ่
เอ้ว่าลากก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย
โอ
เจ้าบองครับผม้ร้อนๆนะครับผม
ว่าจะซื้อ เนี่ยต้มหิวเขาทุกคน้
เฮ ย
เขา
กินข้าวคำใหญ่เป็นแต่ไถหน้าได้โดนไปห่วง
โอ้ยจากมันก็บ่ไถ
ตัวตอนนี้บดนิดหน่อย
คือไว้
บ่ไถจ่อย
หมดแล้ว
โอ้ย
อย่าไปปลดอย่าไปปลดมันบ่มีนี่ ก็เอานี่คำเดียวนี่
หามเลย
ไปปลดเนี่ย
หัวกระเป๋า
ว่าจะไปล้างมือนะ
คักหลาย พอกิน
ตายแล้ว
เดี๋ยวจะพาออกศึกอีก
อีหยังเตี่ยนกลงมาติดบัง
จะเตี่ยไปไหนได้ของหัน
ออกข้างหลัง
ว่าแล้วบอกบ่ผิดบ่มักเพียดทั้งหลังนะ
โอ้กกใหม่
โอ้ยบ่มีหมองลงแล้วมันลง
มันคู่อยู่บ่
นกปลาถูอยู่บ่
มันลงมามันคู่อยู่บ่บัด
โอ้ย
โอ้ยมึงไกลบดีมันเพียดบดี
แต่ว่าบ่ตี
นกปลาคู่
ทุกประมาณ
ก็เกินแล้วนะ
บ่จบหลักสูตรเว้ย
โอเคครับผม เดี๋ยวให้อาจารย์ สมแบเพิ่นกินข้าวแล้วเราก็จะเดินทางนะครับ
ใจวัดอยู่ตัวล่ะ คือว่าคนบาทเลย
ตักเอา
แม่นมันแม่นบ่เปีย
<laughs>
มันย่างแบบเขานาบ่วงเลย
ไปครับเดี๋ยว
ไปบอกว่าเสีย
ใหญ่ไหมบัดนี้
ก็เอาคนบาท
ครับผมอาจารย์ ตอนนี้เราก็เดินทางมาหอที่หลักที่8ที่8แล้วนะครับ ตอนนี้มีนกเขาห่วมแล้วนะครับ จุ่มจักต่อไว้อยู่นี่4ต่อ
สี่ตัวห้า
หาต่อครับ นกจุ่มใส่กันอยู่ในป่ายางนะครับหาต่อนะครับ ตอนนี้มีนกป่าบินเข้ามารวมแล้วนะครับผม นกต่อเป็นสักๆอยู่วัน ตอนนี้นกป่าอยู่เทิงหัวจะหอมรวมนะครับ บ่รู้ว่าจะล่วงหรือบ่ล่วงนะครับผม
คู่อยู่ที่ไหน
นกป่าเฮ้ย กูกากากจังสิ เสียงไง ต้องรอลุ้นกันนะครับผมอาจารย์ จะล่วงบ่นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนะครับผม หอมรวมจะจัดคือเก่าบ่มื้อนี้ ส่วนเจ้าสปินเตอร์อยู่ฝั่งตั้งปีนะครับ เห็นแล้วบ่คือหมอบกซอสปินเตอร์ เลี้ยวโทบตีนเลี้ยวไป เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับผมอาจารย์ หนึ่งอาจารย์ต้อง ตุ่มโป่งเพชรตูบสูบ
นกตายตัวหนึ่ง
ลุ่นเป็นลุ่นนะครับผม
ก็โต
นกถือม้ากินไปตัวนึงนะครับผมมื้อเช้า ผมขับรถไปเอามาใหม่อีกนะครับ มานั่งโกโจอยู่ซึ่งง่ายยางนกก็ใส่นกกิ่งนะครับ นกป่ากระเทียงดีอยู่ครับผมแต่ว่าบ่รู้ว่าจะลงบ่นะครับ ลุ่นๆครับผม ลวงแล้วครับผมลวงแล้ว ลงหมด ลงเจ้าขี่กระโปรงเหลงของอาจารย์เตี้ยนะครับผม
โอ้ยลง โหดมันตื่นไม่มีเสียนมาจากหัว
หมอมันผลมาจากตอนเฮาถ่วงนะ ถือขึ้นยัง อาจารย์เตี้ย
ตีกันแล้ว
เตี้ยจัดเตี้ย
มุ่นไปกันเลย
เราเบิ่งครับอาจารย์เตี้ยจะมานบ่มื้อนี้
โอ้ยคือยางหลวงออกทาง
มื้อเช้าเพิ่นก็จัดไปแต้มหนึงแล้วนะครับผมแต่บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ
ยางหลวงออกทางโอ้ยมันใส่บ่วงเนี่ยได้อีก
ของอาจารย์เตี้ย บ่ได้เพียดทั้งหลังนะตามสเต็ปเพิ่น
เปียกข้างหลังคือเก่า ขี่ย่างบูนี่ออกมา
อัดกันอย่างหนักครับ
เฮ้ยอย่านกป่า นกป่าอยู่ในอุ่มที่ได้ฟังข้างขวา
นกปลาไล่ตอดเงางบๆอยู่ม่วนบ่
พี่นกป่าอยู่ในป่า
นั่นน่ะ
นกตัวยังอยู่
นกต่ออยู่ซื่อเหงายางอยู่แม่นบ่
มันย้านนกตัวนกป่าบ่วะ มันคือบ่คู่
เอามึง จันเตี้ยสมานบ่
ตัวใดของเจ้า โอ้ยบ่สู้นกป่า
ให้นกต่ออยู่นี่
นกตัวบังอันกกยาง
มันคือบ่เห็นประตู
จังเบือนเสือกของ
นี่ มันเบือนสิตีเขาอยู่
อยู่ในป่า
คู่แล้ว
นกป่า นกป่าที่คู่
โอ้แล้วบินผ่านหัวบัด คือบ่ถือจักเทื่อ
หมาบ่ หมากับเขาบ่หมาบัด เสียอยู่
หมาก็แล่นมาเพราะหมาบ่ ไล่กาบ่อยาก
ไล่มันหยังไล่มันแฮ่งบ่หนีดอกกา
อู้หมาหมา
ค้อนค้อน
อู้ตีกันแล้ว
ไอ้มันยังยืนโกโซ
บ่บินใส่กันเลยเหมือนกัน
นกตัว
เตี้ยจะเฝ้าอันนี้หมาไปทางไหนล่ะ นกก็ลงนะครับนกก็ลงหมาก็มานะครับ ทั้งนกทั้งกาทั้งหมามาพร้อมกันนะครับ
โอ้
โอ้บ่ถือก
บิน
ขึ้นแล้ว บ่ไปทางบ่วงบ่ บัดได้กับบัดเก่าแท้เนาะ
หอมรวมคู่
หาสปรินเตอร์เบิ่ง คือบินขึ้นแล้วนะครับผมจากนกอาจารย์เตี้ยนะครับ
หอมรวมอยู่คือเก่า
ลงบ่ถือกนะครับเมื่อกี้ บ่เข้าทางบ่วงของอาจารย์เตี้ยว่า เดี๋ยวเราลงอีกนะครับผม โอ้ย นกปลาเขาหาเจ้าสปรินเตอร์ครับผม ก็ตรงหัวเลยตอนนี้
มากินเบิ่งมากินเบิ่ง
ล่วงล่วง
เสืออยู่
อึบอึบ
โอ้คือตีคักตีเนี่ย
ลงนะครับลงแล้วสปรินเตอร์จัดเบิ่งดู
อยู่ดอกคันสูเนี่ย
เฮ็ดมึงดูอึบ
คือบินไปคือเก่า
มันคือบ่ขึ้นมาหาบ่วงคืออยู่ในข้างกระแท
บ่วงอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ทางนกนั่นแหละ
จังหวะมันลงเสื้อบ่วงแล้วมันก็บินออกจากบ่วง
เออ
บ่ย่างลงขี้ดิน
คือสลัดเนาะ เอาเบิ่ง
จอดเลยเห็นบ่ รถมันออกมาอีก
มาเส้นนี้บ่
สิแม่นตัวนี่ ออกมานี่อีหลี
โอ้ยรถมานะครับผมอาจารย์ น่าสิบ่มานดอก รถมาพานะครับ
บินขึ้นมาหานก
รถซาเล้งเพิ่นมานะครับ
บินขึ้นมาหานกแต่ว่ามันก็บ่ย้านดอก
รถซาเล้งมาครับ
บ่ย้านดอกว่าซ้ำ โอ้ยบ่เข้าใกล้บ่วงเลยต่อ
หูมันหูบ่ บ่ขึ้นไปหาบ่วงเลยแหม
สองตัวเด้ตัวหนึ่งยังอยู่เรือนบักหอมรวมอยู่
ตัวนี้มาใหม่นี่
เออ
หยุดชะงักไปหน่อยหนึ่งนะครับผม รถซาเล้งมา
โอ้ย
โอ้ยกลับขึ้นต้นไม้แล้วครับตื่นรถครับ
มากิ่งเบิ่ง มันสิได้เออ
โอ้ยเสียดายเด้ เอา ลงอีกบ่ ดึงเอาลูกดึงเอา
สู่ความหน้าตัวหา ตัวทันอยู่มันอีปอบมัน
โอ้ย สิมาตัดหญ้าอยู่หั่นไปจักเว้ย โอ้ยบ่ลงดอก ตะกี้ก็บ่มาเนาะ
เฮ็ดแม่แม่งแม่
โอ้ยพี่น้องอาจารย์ ม่านผจญนะครับผม นกลงหากันซาเล้งแล่นมา พอไปจอดอยู่ข้างนกครับบัดนี้ โอ้ย
ไปแล้ว
ไป
โอ้กลับไปหาหอมรวม
ลงเลยลงเลยลงหอมรวมบ่
ลงหอมรวมเลย บ่ลงอยู่ห้อง
บ่ลงเว้ย นกปลากลับหาเจ้าหอมรวมนะครับ โอ้ยคู่อ่างเพียงหอมรวมคู่อ่าง โอ้ยลุ่นเป็นลุ่นครับผมอาจารย์ มันสิลงบ่ถูกตัวผมว่ามันสิถือ
เดี๋ยวต้องข่อย
โอ้ย ลุ่นต่อไปอีกครับผม ตายนกสงสัยจะหูขึ้นครับ
มันลงชื่อนกเลย
หูลงแล้วลงแล้วลงหอมรวมแล้ว ถึกแล้ว ถึกแล้ว
มันถูก
ถึก ถึกแล้ว ถึกจนล่มแล้ว ไปเบิ่ง โอ้ แผ่มันหอมรวมอีหลีครับ ป๋าถึกแล้วป๋า ถึกแล้วถึกแล้ว แผ่มันหอมรวมคือเก่านะครับผม เสร็จจะหอมรวมนะครับผม ตอนแรกมาลงหาของจานเตี่ยนะครับ แล้วก็มาลงหาเจ้าสปิตเตอร์ผม บัดนี้พอดีรถซาเล้งมานะครับ ซาเล้งมาบัดนี้ก็ ตกใจซาเล้ง บินกลับไปหาเจ้าหอมรวมไปลงเจ้าหอมรวมถือพอดีนะครับผม โอ้ย บริกรรมขาเลยเฮา จะหอมรวมหอมรวมก็ยังเป็นหอมรวมเหมือนเดิมนะครับผม ว่าจะเป็นจะเข้าขั้วไม่แม่นนะครับ โอ้ยมาลงหาสปินเตอร์ อัดกันอยู่ขนาดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับผม มันยังกันขากันแท้
บ่แล้วตัวนั้น
ห้องเตี้ยบ่
ยางอ้อม
ว้ายใส่บ่วงก็น่าคิดเลียดไปเนี่ยบ่ถือ
หน่อยได้มันไงเนาะ
นี่ก็ใส่มันเต็มไป
ดูเดือดเดือดผ่านนะครับผม ยกโบนะ
เดี๋ยว
<laughs> หอมร่วมก็ยังเป็นหอมร่วมเหมือนเดิมนะครับ
เป็นบักของครัวแล้วบ่แม่นเว้ย
แซ่มตลอดกาลนะครับ ผมหอมร่วมนะครับ
มาถามมา
ยกไข่เป็นพระเอกช่องได้เลยนี่ พ่อได้แก้หน้าแก้ตาบ่ขายหน้าขายตานะครับ ผมหอมรวม คักของเพิ่นนี่นะครับ หอมรวม ขนาดออกมาจากกรงผสมใหม่นี่ยังคงความหมานคือเก่าอยู่ ลูกก็จะคู่กับลูกนะ
สองตัวอยู่ที่เดียวเนาะ
ได้สองหุ่นหุ่นละตัว
ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวโอ้ สมปีหนึ่งเลยตัวเดียว
ของแท้เขามันบ่ใจลูก
โอ้ สายมัน
อยากก็อ้าปากเท่ๆแล้วล่ะบิน
เกลือบักเตี้ยนี่นะละ
ลงของบักเตี้ย ลงของบักเตี้ยเฮ็ดหน้าเซเว่นแล้วล่ะ
เดียวพ้นดีขนาดนี้บ่พ้นก็เชื่อ
เดี๋ยวบักเตี้ยพ้น
เอ้ยบักเตี้ยพ้นดอกเดียวล่วงเว้ย
เจิดมาหาบักเตี้ยเว้ยคือสิเฮ็ดหน้าเซเว่นแล้วล่ะ
อย่าจื้อว่ะ บักเตี้ยคุยใส่ทราบฮอดบ้านไกลเติบอยู่เด้อนี่ว่าบ่แล้วง่ายเด้อนี่ว่า โอ้ตกใจ เพราะว่าเขาหูผลอยู่แล้วแม่นบ่
ครับมันพอคนมาแล้ว
โอ้ยแปดต่อเลยตัวหนึ่งคือว่าคักนะครับแถวนี้
นี่แห้งครับผมหลอดเหี่ยวครับผม
โอ้ลงบักสปินเตอร์ว่าสิ
เสียงไหนครับผม
ว่าสิ
ยังน้อย
กำขาแล้วว่ะ
เสียงหน่อยๆ
บ่ผ่านดอก
บ่ผ่านดอกว่าซั่นลาบ
ไป ทีมอาจารย์แว่ครับอาจารย์ไส้ครับอาจารย์เอ็ดไว้ไกลๆอยู่นะครับผม ก็สิกลับไปหับเพิ่นนะครับผม
รวมโอ้แจ๋ว
ลูกคือยังหน้าลูก
คักหลายนะครับ
หอมสด
หอมสด
หอมแดง
ครับผมพี่น้องก็ที่ขออนุญาต
ลูกดูใส่
ลาพี่แล้วน้องเลยล่ะเพราะว่ามันค่ำแล้วเราก็จะเฝ้ากลับไป ทำงานนะครับผม ก็ฝากพี่น้อง กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนำได้เด้อครับผมอาจารย์
อีกสามคน
สำหรับนกต่อนกฝึก หรือว่าลูกนก แล้วก็เป็นคลื่นมันๆคมๆเฮาก็ยังมีแบ่งให้เก่าล่ะครับผม อาจารย์สนใจ อันใดประเภทใดก็โทรกิ้งกลางเล็กแก็บกันเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ 0968642636 นะครับผม จะเป็นนกตอนกฝึก หรือว่าจะเป็นลูกนก หรือว่าจะเป็นคลื่นมันมันคมๆชุด15ลักนะครับผม200 บาทนะครับผมถ้าอาจารย์รับชุดเดียวเราจะคิดค่าส่ง30 บาทนะครับผมค่า2ชุดเนี่ยเขาจะเป็น400รวมส่งนะครับผมอาจารย์
เออมันเบียด
มันค่าแต่มันบ่เข้า
เดี๋ยวก็จะ อย่ากลับเลยแหละครับผม โอเคครับผม
มันบ่บ่น
สายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินก็จะขอลาพี่และน้องไปณโอกาสนี้นะครับ ผมก็จะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมหนาคนหมันนะครับผมหอมร่วมกันยังเป็นแชมป์คือเขานะครับ ผมมื้อนี้
แซมทีมงาน
ไปครับผมพี่น้องบ๊ายบายครับผม
เติมลม